อู้ อู้ โอ้ โอ้ล้นตุ้ม ล้นตุ้ม ล้นตุ้มล้นตุ้ม ล้นตุ้ม ล้นตุ้มเลย มาเลยสไลเดอร์มาเลยค่ะสไลเดอร์มาเลยค่ะ อู้ มาน้องนิกกี้จะสไลเดอร์แล้วนะคะทุกคน หนึ่งสองสาม สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้น้องนิกกี้จะมาเล่นสระว่ายน้ำนะคะเดี๋ยวแม่จะใส่น้ำให้น้องนิกกี้ก่อนนะ นี่นี่คือสระว่ายน้ำของเรา โอ้โห นี่น้ำใส่ไว้น้ำใส่ไว้น้ำใส่อันนี้นะ เปิดแรงยังเนี่ยเปิดน้ำแรงๆ ตกใจเลย ใจเลย อย่าอย่าอย่าเดี๋ยวเดี๋ยวข้าขาถูกเบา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  เบา ใส่น้ำก่อนนะคะ ว่ายน้ำไหนมา bye bye เพื่อนๆกันเร็วน้ำเราเต็มสระแล้วน้ำเราเต็มสระแล้วนะคะเพื่อนๆโอ้ เอ้ย เอาทีหลังแม่ดู ทีหลังแม่ดู โอ้ โอ้ย bye bye นิกกี้ bye bye ไม่แม่มีอุปกรณ์ ลูกโป่งน้ำอีกแล้วนะคะน้องๆโอ้ขอโทษครับ เราเป่าลูกโป่งน้ำให้เพื่อนดู นี่ ลูกโป่งน้ำของเรา มีเยอะเลยนะคะวันนี้ นี่มีสามอัน มีสามสีเลยมีสีชมพูสีขาวแล้วก็สีเขียวนะคะ นี่จุ๊บมัน แม่จะเอาสีเขียวก่อนนะ แม่จะทำสีเขียวก่อนนะ ทำสีเขียวก่อนนะ เอาน้ำมาใส่
มามามา
โอ้ลูกแม่
มีลูก
โอ้ลูกแม่
ลูก
เอามานี่เอามานี่เอามานี่ นี่นี่ ใส่ให้ดู อึ๊บเดี๋ยวรอก่อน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 
มาดู
รอก่อนเด็กอย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งดึงเดี๋ยวให้แม่ใส่ให้เต็มก่อนดิ ให้แม่ใส่มาให้เต็มก่อน อย่าเพิ่งดึงนั่งรอนั่งรอนั่งรอลงนั่งรอลง นั่งรอนั่งรอ
อานาอานา
นั่งรอนั่งรอ นั่งรอนั่งรอรอให้มันเอาไปดึงแล้วอ่ะมันยังไม่เต็มเลยให้มันเต็มก่อน อย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งดึง <laughs> เด็กจะดึงแล้วนะคะน้องๆ เดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่ใส่ให้เต็มก่อน โอ้มันหนักมากเลยนะ ต้องจับแน่นๆนะ มันหนักมากเลย
นามาด้วย
โอ้มันหนักมากเลย อย่าเพิ่งดึง <laughs> ไปเล่นอันเล็กก่อน ไปเล่นอันเล็กของตัวเองก่อน อุ๊ย อุ๊ย มันเริ่มหลุดออกมาแล้ว น้องๆดู น้องๆดูมันหลุดออกมาแล้ว อย่าเพิ่งดึง เดี๋ยวมันหลุดเองเห็นไหม ตุ้ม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  โอ้ยมันหลุดออกมาแล้ว มันหลุดออกมาแล้ว โอ้ยมันหลุดออกมาแล้ว น้องนิกกี้ดึง น้องนิกกี้ดึงหมดแล้วนะ โอ้โห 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 โอ้โห
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ย
โอ้โห เอาดึงอีก โอเค ต่อไป อ่า สีเขียวหมดแล้วนะคะน้องๆ เดี๋ยวต่อไปแม่จะใส่สีชมพู นี่แม่จะใส่สีชมพู
นี่
นี่แม่จะใส่สีชมพูแล้วนะคะ
ขนมบุ
อ้าว เดี๋ยวเราต้องเอาอันนี้ก่อน เอาจุ๊ก
เอ้า
เอาจุ๊กหมุนมาใส่
บูเล่ เย่
นี่เอาจุ๊กมาใส่ก่อน แม่จะใส่จุ๊กก่อนนะ อึ๊บ นี่ รอให้มันเต็ม รอให้มันเต็ม
ลูน่าลูน่า
เออ เต็มน้ำแล้วเนี่ย ไปเล่นอันที่อยู่ในน้ำก่อนสิ
เล็กกว่า
ตุ้ม บอม บอม
ตัวบ้าบ
บอม บอม โอ้ มันหนักมากเลยนะน้องๆ เวลาน้ำมันอยู่ในลูกโป่งเสร็จแล้วมันหนักมากเลยนะ เดี๋ยวมันจะหล่นตุ้ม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 น้องๆดูดีๆนะ
มีเนี่ยนะ
อย่าเพิ่ง
นักว่า ลงมาเอ๊ะ
มันจะหล่นมาเองนะ โอ้มันหนักมากเลยอ่ะ มันหนักมากเลยน้องนิกกี้ดูนะ พี่คอยดูนะ คอยดูนะ คอยดูนะ เฮ้ยแม่เมื่อยมาก โอ๊ยแม่ขอยืนหน่อย มันเมื่อยมาก อย่าอย่าเพิ่งดึงดิ นี่ นี่หูมันอันนี้มันเต่งมากเลย อย่าเพิ่งดึง อย่าเพิ่งดึง ไปเล่นอันที่อยู่ในน้ำก่อนนู่น นี่คอยดูนะ คอยดูนะ มันจะหล่นตุ้ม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 แล้วนะ โอ้ เริ่มหล่นแล้วเห็นไหม โอ้ เริ่มหล่นแล้ว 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 เออ เริ่มหล่นแล้ว โอ้ มันหนักมากเลย โอ้ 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 โอ้ร้อนตุ้ม ร้อนตุ้ม ร้อนตุ้มร้อนตุ้ม ร้อนตุ้ม ร้อนตุ้มแล้ว อ่า สีชมพูหมดแล้ว สีชมพูหมดแล้วน้องๆ เดี๋ยวต่อไป แม่จะใส่สีขาวให้นะ
บูบูบู
นี่ แม่จะใส่สีขาวอีกอันหนึ่ง
ไว้
white
ไว้ ไว้ ที่สองเอง
โอ้ โอ้อันนี้รั่วเต็มเลยน้องๆเห็นไหม โอ้ยมันรั่วเต็มเลยอ่ะ โอ้ยลูกรั่วเต็มเลย มันจะเต็มให้เราไหมเนี่ย โอ้ยลูกรั่วเต็มไปหมดเลยอ่ะ
เอ็ม
เออลูกรั่วเต็มหมดเลย เดี๋ยวเอาลูกรั่วออกน้ำว่ายน้ำ ว่ายน้ำว่ายน้ำนี่เรามี นี่ เดี๋ยวแม่จะสูบปลาให้ด้วย
บัดดี้
แม่จะสูบปลา
ปะชาชาดา
นี่แม่จะสูบปลาให้น้องนิกกี้
ตะวันนา ตะวันนาวันนา
อุ้ยหนีบมือน่ะ อ่ะไป เอาไปเอาไป
เอา
อันนี้อะไร
ชาดา
ปลาฉลามภาษาอังกฤษว่า shark เอาไปว่ายน้ำเลย เอาไป
ปะชา
นี่นี่อะไรเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ย
ปะปี้
ปลา fish สูบให้ด้วยเดี๋ยวแม่สูบให้ด้วย
ปะดา วาเกดูจิ
นี่ปลา fish
วานาวานา
ว่ายน้ำว่ายน้ำเอาไปว่ายน้ำเลยไปว่ายน้ำเลย ต่อไป
ปะวาปะ
ตัวนี้
ปะมู
ปลาหมึก
ปะวานาปะวานา ปะวานาปะวานา เจ เจจีวานา
นี่
เจ จีวานาดูค่ะ
นี่น้องๆ
ปะบู
ปลาหมึกเอาไปเลยว่ายน้ำเลย นี่แล้วก็ตัวนี้
บานา
มาทางไปว่ายน้ำเลย เอาปลามาว่ายน้ำกับแม่ บุ้ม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 
บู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 
เอาเอาไหนดึงกางเกงขึ้นหน่อยสิหลุดตูดแล้วกางเกงหลุดตูดแล้ว โอ้ ว่ายน้ำว่ายน้ำ ว้าชา โอ้ยปลามาว่ายน้ำกับแม่หน่อยสิ ปลาว่ายน้ำกับแม่หน่อยสิปึ้ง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  ปึ้งปึ้งปึ้ง ปลาฉลามมากัด ปลาฉลามเอาปลาฉลามมากัดปลา
อ้าว
เอาปลาฉลามมากัดปลา ว้าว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 ปลาฉลามกัด nicky nicky หนี nicky หนีเร็ว nicky วิ่งหนีเร็ววิ่งหนีไปในน้ำวิ่งหนีไปในน้ำเร็ว ปลาฉลามไล่กัดตูดตุ้ม กัดตูดตุ้ม นี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่เดี๋ยวแม่จะทำอย่างนี้ที่ดูนะมันจะแตกหรือเปล่าหนึ่งสองสามปึ๊ดตุ้มไม่แตกนะคะน้องๆแม่จะหอบหอบหลายๆอัน หอบหลายๆอัน
นี่เกด
หอบหลายๆอันขึ้นมากี่ดู กี่ดู นี่แม่จะเจาะมันแล้วนะ หนึ่งสองสาม เว้ย หนึ่งสองสาม อ้าว
เต็มหมดเลย
นั่นแหละลูกใหญ่ๆอีกมีลูกใหญ่ๆ
ดูด้วยได้ได้ เอา
เจาะให้น้องๆดูนี่
เด็กปุ๊บปุ๊บ
บีบสิบีบสิบีบสิ nicky บีบบีบ บีบมัน
แม่
ว้าย เอาบีบสิ บีบสิ nicky บีบสิ
อ้าว
บีบสิหนึ่งสองสามปิ้วอุ้ยมันเป็นอย่างงี้อ่ะ หนึ่งสองสาม ว้าย
แม่หนุ่ม
แต่แม่บีบดิบีบ
อ้าว อ้าว
อุ้ยอุ้ยมันปุดออกมา ปุดออกมา
ลามูลามูลามู
มันปุดออกมา จะให้เพื่อนๆดูสิ ให้เพื่อนว้ายจะให้เพื่อนๆดูมันแตกเลยเอาใหม่เอาใหม่
น้ำ
ปูด ป
อ้าวู
ดอุ้ย ว้าย
เอ็มหมดเลย
นี่นี่บีบตรงนี้
เอา
นี่ นี่เพื่อนๆดูนะ อุ้ยมันไม่ขึ้นอันนี้มันมันมันมีมันเป่าได้ไหมอ่ะ เอาที่สูบดีกว่าเรามีที่สูบ มีที่สูบดีกว่า
ว้า
มีที่สูบดีกว่า โอ้มันสูบได้ สูบได้ เอาไป
เอ็มหมดเลย
แม่สูบให้เอาสีอะไรอันนี้สีอะไร นี่สีอะไร
กุ้ย
สีกรีนสีเขียว นี่
จิจิจิ
กรีนเดี๋ยวแม่มัดให้ก่อน
หางก็
มัดให้ก่อน อ่ะ ไป ต่อไปนี่สีชมพู
พี่
พิงค์
ดูปว่า
นี่
นี่เอา
nicky ก็ทำอันนั้นไปดิ นี่เห็นไหมล่ะ ลูกหนึ่งแม่สูบอีกลูกหนึ่งเลย nicky ไม่ให้น้ำแม่แม่สูบอีกลูกหนึ่งเลย
เอา เอา เอา
เสียงดังมากเลย
ว่าจะฟัง
กี้ดูดูลูกโป่ง กี้ดูลูกโป่งลูกนี้เร็ว
อ้าว
ดูลูกโป่งลูกนี้เร็ว เร็วเข้ามาในอ่างน้ำเร็ว เข้ามาเร็วเข้ามาเร็ว ดูดูมันแตกนะ ดูมันแตกนะ เดี๋ยวดูมันแตกนะ
คิด
เห็นไหมเห็นไหมมันแตกแล้ว
หาครับ
โอ้ นี่นะแม่แม่จะบีบลูกโป่งใต้น้ำนะน้องๆหนึ่งสองสาม ดุ้ง หนึ่งสองสาม เร็วเข้ามาเร็วหนึ่ง สองสาม ตุ้มยอระเบิด
ดูนะ ดูนะ
อู้
ดูนะแม่ไม่กี้
น้ำมันพุ่ง นี่
ดูนะ
โอ้ยฉีดใส่หน้าแม่เลย nicky ดูดิ อืม อืมกี้ดูดิ กี้ดู จีดปืนฉีดน้ำฉีดใส่ nicky ปืนฉีดน้ำฉีดใส่ nicky จีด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  ปุ้งโอ้ย นี่แม่กัดแม่กัดอย่างเงี้ย อืม อันนี้กี้ดีเดี๋ยวแม่จะกัดโชว์ nicky ดู nicky ดู nicky ดูเพื่อนเพื่อนเพื่อนดูแม่กัดโชว์ อืม อืม แม่กัดลูกสีชมพูให้ดู หนึ่งสองสาม อืม อืม นอนดีกว่า นอนดีกว่า
ดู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 ก็เจ็บ ดูดู ดู ก็ ดูก็ อี นางแม่ลูกคู แม่ลูกคู
พี่ก็ว่ายไปดิ ไม่ขี่หลังนิกกี้ได้ปะ ไม่ขี่หลังนิกกี้ได้ปะ
เอา
ทำไมอ่ะ สองสาม แม่นี่ฉีดนี่ดีกว่า โอ้ โอ้โอ้ โอ้มีการสูบน้ำอีกนะมีการสูบอุ้ยอุ้ยเออ นี่
ซาด
สไลเดอร์
ซาด
เออ
ซาด
ไปสไลเดอร์เราไม่ มันไม่ลงข้างล่าง นี่เดี๋ยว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 เออ มาเลยสไลเดอร์มาเลยค่ะสไลเดอร์มาเลยค่ะ โอ้ ดีเลยเอาไปขึ้นสไลเดอร์ตรงนี้ เดินดีๆนะลูกเดินดีๆนะเดินดีๆนะ
ดูนะดูนะ
เออ เดินดีๆนะ
ดูนะอานาอันอา
เออ
วานาวานามา
ดีๆนะ เออว่ายน้ำว่ายนะ มาน้องนิกกี้จะสไลเดอร์แล้วนะคะทุกคน หนึ่งสองสาม วู้ พอ มาเลยสไลเดอร์มาเลยค่ะ หนึ่งสองเออสามฟิว
เออ
นี่มาทางนี้สิลูกหนูก็เดินออกมาทางนี้หนูไม่ต้องไปขึ้นนั้นเลยลูก เออ
ซาดซาด
เออสไลเดอร์มาเลยสไลเดอร์มาเลย หนึ่งสองสาม นี่มาทางนี้มาทางนี้ทางนี้ทางนี้ออกทางนี้ออกทางนี้ออกทางนี้เออ
โอทานี
ออกทางนี้มาเลย
โอทานี
ออกทางนี้มาเลย
โอทานี
โอ้ยแดดส่องน่ะ
แม่กระโดดมา
หนึ่งสองสามฟิว เออเดินดี นะเดินดีๆนะระวังลื่นนะ หนึ่งสองสาม อ่ะเดี๋ยวสไลเดอร์ลงมาแล้วก็ bye bye เพื่อนอ่ะนี่เอาเอาปลาสไลเดอร์ด้วยเหรอ ปลาสไลเดอร์ด้วยเหรอ เอามาสไลเดอร์มาเลย เร็วเดี๋ยวมา bye bye เพื่อนๆก่อนเร็ว สไลเดอร์ลงมาก่อนเร็ว bye สวัสดีสวัสดีค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะน้องนิกกี้ไปเล่นน้ำต่อก่อนนะบ๊ายบาย
NickyNan Channel.